สวัสดีครับผมก็พบกับ Up2me Country นะครับ วันนี้มาใน เรื่องของดาบเนี่ย เคยรีวิวไปถึงดาบเงินนะครับ มีดาบเงินชนิดหนึ่ง ก็คือดาบเงินพม่านะครับ ดาบเงินพม่าเนี่ยมันมีได้ทั้งที่เป็นเงินแท้กับเงินไม่แท้นะครับบางทีเขาอาจจะใช้คำว่าเงินพม่าก็ได้ หรืออาจจะใช้คำอื่นนะครับ เช่นเงินยวง เท่าที่สังเกตดูเนี่ยนะครับ มันจะต้องดูองค์ประกอบรวมๆมากกว่านะครับ เพราะว่าดาบพม่าที่เป็นดาบเจ้าจริงๆนะครับ เช่นดาบไทยใหญ่ ไทยใหญ่ก็ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยนะครับ เป็นอาณาจักรก็เป็นทางพม่าไปแล้ว ดาบไทยใหญ่ ดาบไทยลื้อนะครับ ดาบทาง12 ล้านนาที่เป็นดาบเจ้าแล้วเป็นเงินจริงๆก็มี แต่ทีนี้จะมีดาบอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นดาบของที่ระลึกขายตามร้านของที่ระลึกทางชายแดนพม่านะครับ ทางท่าขี้เหล็กทางแม่สายนะครับ ก็จะเป็นงานตัวนี้นะครับ เป็นงานตัวนี้เคยให้ดูแล้วนะครับ มีในรีวิวก่อนหน้านี้แล้ว เป็นตัวประมาณนี้นะครับ เนื้อวัสดุโลหะเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อสีเงิน ถ้าขัดนะครับ มันก็จะเป็นเงินเงาวับแวบเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเคยเล่นเครื่องเงิน หรือว่าเคยรู้จักเครื่องเงิน เคยซื้อเครื่องเงินแท้ๆเนี่ยนะครับ อาจจะร้านทองบ้าง อาจจะร้านที่เป็นร้านเงินที่เชื่อถือได้เนี่ย ลองมาสังเกตสีนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ขัด ถ้าตัวที่ขัดแล้วเนี่ยครับ สีเงินมันจะค่อนข้างไปทางเงาแบบสแตนเลส เวลาที่มันหมองเนี่ย มันจะหมองแบบอลูมิเนียม คล้ายๆกับอลูมิเนียมที่เป็นลูกฟูกนะครับ ลูกฟูกสีเงินๆนะตามออฟฟิศนะครับ สีเวลาที่มันหมองจะเป็นลักษณะนี้ ตัวใบ ตัวด้ามนะครับ ก็ ถ้าถามว่ามันมีความละเอียดหรือเปล่า ก็มีความละเอียดนะครับ ทีนี้ประเด็นวันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของราคานะครับ ว่าเราจะไปได้ราคามายังไงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามาพูดถึงวัสดุที่ใช้ทำอย่างเดียวแล้วกัน ถ้าเป็นดาบเงินนะครับ ดาบเงินที่เป็นดาบที่ระลึกเนี่ย มันก็จะเป็นวัสดุคล้ายเงินนะครับ แต่ว่ากลิ่นมันจะออกไปทางสังกะสี ลองดมกลิ่นดูนะครับ กลิ่นจะคล้ายๆกับ ถ่านไฟฉายนะครับ คล้ายๆถ่านไฟฉายรุ่นเก่าๆ อาการที่มันเป็นเงินก็จะเป็นเงินที่ไม่นวลนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องลองศึกษาในส่วนของเรื่องเงินนะครับ ใครที่อยากจะได้มีดาบเงินเก็บไว้ นี้ถ้าถามว่าเอามาพูดอย่างนี้แล้วดาบเงินเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ดาบเงินที่มีอยู่จริงๆอ่ะมันจะไม่ขาวมาก นะครับ มันจะไม่ขาวมาก มันจะออกเป็น มันมีความเงางามนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีดำลักษณะแบบนี้นะครับออกดำๆหม่นๆลักษณะเนี้ยแต่มันจะไม่จมหม่นนะครับ มันจะมีความเงางามอยู่ในความที่มันดำอยู่ในตัว ถามว่าขัดได้ไหมขัดก็เป็นสีขาวเงินนี่แหละครับเป็นสีขาวนวลเงิน นะครับ เนี่ยลักษณะนี้นะครับมันความเงางาม ไม่ได้ชุบน้ำมันไม่ได้ทาน้ำมันเพื่อให้เกิดความเงางามนะครับมันจะมีความเงางามของมันอยู่ในตัวแม้กระทั่งสีมันจะเป็นสีดำไปแล้วก็ตามนะครับอาการดำเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการลมมา เพื่อให้มันเกิดความสวยงามนะครับเพราะว่าขาวแบบเงินเนี่ยมันคือมันขาว ปอนนะฮะขาวแบบ ขาวสว่างมันอาจจะไม่สวย ไม่เหมาะสำหรับอาวุธก็ได้นะครับแต่ใครที่ชอบนะครับสมมติว่าเราไปสั่งทำงานเงินใหม่เรามีดาบอยู่สักเล่มซึ่งมันทรงคุณค่าเราไปหุ้มเงินใหม่มาก็ได้นะครับ ในตัวดาบเงินเนี่ยมันก็จะมีความละเอียดนะครับเช่น ตัวของเนี่ยนะครับที่มันเป็น รอยถักเนี่ยนะครับเป็นรอยถักคล้ายๆรอยเงินถักนะครับเป็นลายมันเนี่ย มันก็จะมีความละเอียดสวยงาม นะครับถึงแม้มันจะมีลายไม่ได้มากอะไรนะครับ แต่ความสวยงามเนี่ยมันมีอยู่ในตัวชิ้นงานที่มันเป็นเงินอยู่แล้ว นะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับดอกจอกนะมีตุ่มด้วย นะครับ แล้วก็ปลายของมันส่วนมากจะเป็นทองแดง นะครับ เพื่อเวลาที่เราตั้งเวลาที่เราไปวางไปอะไรเนี่ย มันทองแดงมันก็จะบุบยากกว่าเงินนะครับถ้าบุบก็บุบได้แต่ว่าความเสียหาย มันก็จะไม่เท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็สำหรับ ท่านที่สนใจนะครับอยากจะแบบ ศึกษานะครับหรือว่าชอบดาบเงินหรือว่าอยากจะได้ดาบเงิน เรื่องราคานะครับ พูดไปมันก็จะ อาจจะไปกระทบนะครับเรื่องของคนที่อาจจะขายดาบที่เป็นดาบเงินนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านสนใจเนี่ยก็ต้องไปดูตามกลุ่มนะครับตามกลุ่ม ที่มีดาบมีอะไรพวกนี้นะครับแล้ว ก็ต้องใช้ประสบการณ์หลายอย่าง นะครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผม อยากได้ดาบเงินนะครับเราก็แบบว่า ตามหานะครับเพราะว่ามันเป็นความประทับใจในวัยเด็กเหมือนกัน ไปเจอนะครับ ไปเจอบางครั้งเนี่ยขายแพงนะครับ แต่ไม่ใช่ดาบเงินที่โชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับเป็นแบบเนี้ย ขายที่นัดแถวบ้าน ราคาหลายตังค์นะครับ แล้วเราก็มาศึกษาเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เงินแท้แต่ เขาก็จะระบุไว้เสมอนะครับว่ามันเป็นดาบเงินฉะนั้น ก็ ประเด็นในวันนี้นะครับก็คือ 1 การเลือกซื้อดาบเงินนะครับ ก็ลองพิจารณาส่วนประกอบองค์ประกอบต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะสอบถามที่มาที่ไปว่า ซื้อมาจากไหนได้มายังไงนะครับ บอกสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะซื้อดาบเงินไว้นะครับ ให้พิจารณานะครับ ให้พิจารณาดูว่า มันมีข้อมูลยังไง ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ ข้อเท็จจริงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวนี้คืออาจจะไม่ได้พูดอีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นตัวลิงก์ในคลิปให้นะครับ ว่าตัวข้อเท็จจริงเนี่ยหรือประสบการณ์ที่ผมได้มาเป็นยังไง นะครับ อันนี้สรุปประเด็นนะครับ สรุปประเด็นนะครับ ประเด็นที่1เนี่ย ก็ลองดูวัสดุภายนอกนะครับ ท่านอาจจะต้องมีประสบการณ์เรื่องของเครื่องเงินนะครับ หรือว่า texture ของเงิน นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็2เรื่องของศิลปะลวดลายต่างๆ ที่อยู่บนดาบเงินนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีกลุ่มให้ศึกษา เยอะพอสมควรนะครับในปัจจุบันนี้ นะครับ 1ดูวัสดุที่เป็นภายนอกนะครับ หน้าตาภายนอก เงินนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไปขัดหรือว่าจะเป็นของใหม่กว่านี้ สีเงินมันจะออกจะเป็นกึ่งสแตนเลสนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย เวลาที่ซีดลงนะครับ สีจะคล้ายๆอลูมิเนียม ต่อมานะครับ พิจารณาที่ตัวใบนะครับ ตัวใบนะ มันจะดูไม่ค่อยประณีตเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยละเอียด ไม่ค่อยประณีตเท่าไหร่ นะครับสองประเด็นที่จะให้ลองดูนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องราคามันอยู่ที่ความพอใจนะครับ ถ้าเราชอบดาบเงินแบบนี้ แล้วราคามัน พอเหมาะพอสมก็ซื้อได้นะครับ ซื้อไปเก็บไว้ ประดับนะครับ ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปในแนวทางของการแบบว่าเชิงอนุรักษ์หรือเชิงศึกษานะครับ ก็พิจารณาดาบเงิน แท้เนี่ยนะครับ ก็ให้ดูในประเด็นเดียวเหมือนกันนะครับ ประเด็นเดียวกันเลยก็คือเรื่องของ วัสดุที่ใช้ทำพื้นผิวต่างๆนะครับ พื้นผิวของเงินเนี่ย นะครับ ตรงนี้ ให้ดีเลยนะครับ พื้นผิวของเงินแท้ๆนะครับ แล้วก็ศิลปะต่างๆนะครับ ศิลปะต่างๆ ความละเอียดละออความ งดงามของมันเนี่ย ผมว่ามันจะใส่รายละเอียดได้เยอะกว่านะครับถ้าเป็นเงินแท้นะครับเพราะว่ามันอ่อนกว่าวัสดุ ที่มักเอามาใช้ทำอื่นๆนะครับหรือว่าอาจจะเกลี้ยงกว่านี้ก็ได้นะครับเป็นเงินมันเป็นเงินเกลี้ยงแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือดูพื้นผิวของเนื้อวัสดุที่ใช้ทำนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เราสังเกตว่ามันเล็กเรียวแล้วน้ำหนักนะครับน้ำหนักเนี่ยเบากว่านะครับไม่ใช่เบากว่าเพราะเล็กนะครับแต่มันเบาเพราะว่ามันเป็นดาบโซนดาบเมืองนะครับดาบโซนล้านนานะครับ ใบนะครับ ใบแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความเก่าอะไรของเราเราชอบเราสั่งใบใหม่มาทำก็ได้นะครับสมมุติว่าถ้าเรามีใบที่มีประสบการณ์มีความประทับใจที่ดีเนี่ยเรามาสั่งทำเงินก็ได้นะครับสั่งทำเงินภายหลังเอาก็ได้ แต่ถ้าไปพิจารณาดาบเงินเนี่ย ก็ ถ้าให้สวยนะครับควรจะเป็นใบเก่า นะครับ ก็พิจารณาที่ตัวของใบแล้วกันนะครับ รูปร่างต่างๆของใบเนี่ยความงดงามของใบเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนดาบที่เป็นของที่ระลึกนะครับมันจะมีความชดช้อยมันดูแล้วมันเป็นดาบที่ใช้งานจริงเอาไปใช้งานได้จริง นะครับความเรียว ความสัมพันธ์ของส่วนต่างๆนะครับสัดส่วนต่างๆมันจะดูพอเหมาะพอสมดูใช้งานได้จริงดูสมเหตุสมผลนะครับ ฉะนั้นประเด็นในการเลือกพิจารณานะครับผมก็ฝากไว้สัก2ประเด็นนะครับในเรื่องของดาบเงิน นะครับ ก็ ทิ้งท้ายว่าไงดีนะครับก็ขอให้มีความสุขในการสะสมดาบนะครับหรือว่า มีความสุขในการศึกษาดาบ นะครับ Up2me คันที่วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ